เรื่องเล่าคืนผีหลอก ตำนานเสือเมืองสุพรรณ นายฝ้าย เพ็งชนะ คือชื่อเดิมของหนุ่มวัยฉกรรจ์ เขาถูกเล่นงานชนิดเจ็บแสบจากทางตำรวจ โดยมีญาติรายหนึ่ง หนุนเนืองมากับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ใส่คล้ายฝ้ายให้ถึงกับจนมุม ครั้งนั้นฝ้ายถูกพิพากษาให้เป็นบุคคลอันตรายต่อชุมชนและรัฐ ฐานกระทำความผิดร้ายแรง ในข้อหาพาผู้ร้ายหลบหนี ซึ่งฝ้ายไม่ได้รู้อิโหนอีเหน่ จำต้องเดินเข้าซังเตอย่างไม่สามารถปริปากอุทธรณ์ความบริสุทธิ์ของตน 8 ปีกว่ากับการใช้ชีวิตในสถานกักขัง สูญสิ้นอิสรภาพทางกายภาพ เหลือเพียงกำแพงกับซี่กรงเครอะสนิมเป็นเพื่อนในทุกโมงยาม ครั้นฝ้ายได้ลดอาญาจนหวนคืนปิตุภูมิ จากจุดนี้ฝ้ายลิขิตชีวิตตนเองใหม่ลงบนหน้ากระดาษ เมื่อรัฐเล่นตลกกับข้า ข้าก็จะสร้างเสียงหัวเราะให้กับพวกมัน นับแต่นั้น เสือฝ้ายก็กลายเป็นชื่อที่หลายคนต่างพากันขยาด แม้กระทั่งทางการก็ยังกริ่งเกรง และไม่สู้จะหาทางลบชื่อนี้ลงได้ง่ายๆ นาม เสือฝ้าย ตราอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์หลายฉบับ ไพล่ถึงขนาดเป็นหัวข้ออภิปรายในสภาอยู่บ่อยครั้ง คดีเสือฝ้ายควรจะจบลงแบบโป้งเดียวจอด แต่ทว่าการกำจัดผู้ร้ายรายนี้ กลับยากจนทางการต้องปวดเศียรเวียนเกล้าอยู่บ่อยครั้ง อุปสรรคสำคัญมิได้จำกัดอยู่เพียงอาวุธหรือสภาพกำลังของซุ้มโจร กำแพงกีดขวางกลับเป็นชาวบ้านตาดำๆ ทุกคนคอยปกป้องเสือฝ้าย เสมือนฝ้ายคือญาติในครอบครัวก็มิปาน ปล้นคนรวย แจกคนจน เสือฝ้ายถูกผู้มีอำนาจเล่นงาน ดังนั้นศัตรูที่ฝ้ายตั้งเป้ากำจัด ย่อมหนีไม่พ้นตัวการที่ส่งเขาเข้าไปกินข้าวแดงในคุก เสียงร่ำลือถึงวิธีการปล้นของฝ้าย เจตจำนงนั้นผิดกับโจรทั่วไป กล่าวคือฝ้ายกับพรรคพวกมิได้ชิงทรัพย์เพื่อยังชีพ โดยประทังให้ปัจจัยสี่ไม่ขาดแคลน ฝ้ายจงใจเล่นงานบรรดาเศรษฐี ผู้มีอำนาจในท้องถิ่นนั้นๆ โดยเฉพาะพวกแปดเปื้อนมลทิน กลิ่นคาวฉาวโฉ่ประเภทฉ้อโกง ขูดรีด และอาศัยอำนาจในการทำให้ตัวเองร่ำรวย นี่คือเป้าหมายของฝ้าย ด้วยเหตุนี้คนยากหรือผู้ขัดสนทรัพย์สินสลึงคารจึงรอดพ้นเงื้อมือเสือฝ้าย นำซ้ำยังจะได้ทรัพย์อันเป็นผลพลอยได้อีกต่างหาก การกระทำของฝ้ายเช่นนี้เองชาวบ้านถิ่นสุพรรณต่างพร้อมใจเป็นปราการด่านแรกยันกับการทำคดีของตำรวจอาทิการบิดเบือนข้อมูลหรือให้การเท็จตลอดจนความเคลื่อนไหวของทุกฝีก้าวของทางการกลุ่มเสือฝ้ายสามารถคาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ ก็ชาวบ้านอีกนั่นแหละ ที่นำข่าวมาแพร่งพราย พุทธศักราช 2490 ร้อยตำรวจเอกยอดยิ่งสุวรรณาคร ได้ควบคุมตัวเสือฝ้ายที่ท่าเรือตลาดท่าช้าง อำเภอเดิมบางนางบวชเพื่อนำตัวไปสอบสวนที่กรุงเทพ เมื่อเรือแล่นผ่านมาถึงบ้านบางตะโพนตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง เกิดการยิงต่อสู้ตำรวจได้สังหารเสือฝ้ายจนเสียชีวิต บางก็ว่าสมุนเสือฝ้ายตามมาดักชิงตัว บางก็ว่าตำรวจตั้งใจสังหารและทิ้งศพให้ลอยอืด3 วัน 3 คืนเพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างสำหรับจุดจบของการเป็นเสือ เสือฝ้ายเสียชีวิตเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2490 ด้วยอายุ 60 ปี มาอีกที่หนึ่งเสือร้ายนามกระเดื่องที่ชื่อ เสือใบ หรือ นายใบสะอาดดี เสือใบเล่าถึงอดีตว่าก่อนเป็นโจรก็เป็นชาวบ้านเป็นชาวนาอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีพอช่วงปี 2487 ตอนนั้นอายุประมาณ 30 ปีที่บ้านถูกโจรวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเข้ามาขโมยควาย ตอนนั้นไม่คิดแค้นอะไรเพราะไม่มีการเสียเลือดเสียเนื้อ แต่อีก5 เดือนต่อมาโจรกลุ่มเดิมได้ย้อนกลับมาปล้นที่บ้านอีกครั้ง คราวนี้ฉุดน้องเมียไปด้วย จึงแค้นมากคว้าปืนลูกซองออกตามล่าโจรและตามน้องเมียกลับคืนมา สุดท้าย ฆ่าโจรตายไป2 ศพ ถูกตำรวจตามจับ จึงหนีออกจากบ้านเข้าสู่เส้นทางสายโจร มาอาศัยในป่าแถบจังหวัดอ่างทองเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมของตำรวจ เมื่อไม่มีเงินซื้อข้าวก็ออกปล้น จึงมีชื่อเสียงในวงการโจร มีลูกน้องเพิ่มขึ้นถึง40 คน หลังจากนั้นก็เข้าไปอยู่ในสังกัด ซุ้มเสือดำ เป็นหนึ่งในสี่เสือที่ทางการต้องการตัวมากที่สุด เสือใบบอกว่าพื้นที่ปล้นจะอยู่ในเขตจังหวัดอ่างทอง สิงห์บุรี และชัยนาท ส่วนสุพรรณบุรีจะไม่ปล้น เพราะเป็นเขตอิทธิพลของเสือดำ ถือเป็นเขตเดียวกัน จะไม่เข้าไปรบกวน โดยเลือกปล้นเฉพาะคนรวยหน้าเลือด ได้เงินมาจากการโกงคนจน คนรวยที่มีคุณธรรมช่วยเหลือชาวบ้าน เราจะไม่ปล้น และการปล้นแต่ละครั้งจะไม่เอาทรัพย์สินหมด เอาครึ่งเดียว ใช้วิธีปล้นแบบขอเจ้าทรัพย์ สิ่งไหนเจ้าทรัพย์ไม่ให้ก็ไม่เอา และห้ามทำร้ายเจ้าทรัพย์เด็ดขาด ยกเว้นจะขัดขืนต่อสู้ เมื่อปล้นมาได้จะนำทรัพย์สินบางส่วนไปให้คนจน จนกระทั่งถูกตำรวจจับ ตำรวจผู้ปราบเสือใบชื่อ ผู้กองยอดยิ่ง สุวรรณากร และศาลตัดสินประหารชีวิต แต่รับสารภาพ ศาลจึงลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต ต่อมาได้รับการอภัยโทษเหลือจำคุก 20 ปี แต่ขณะถูกคุมขังมีพฤติกรรมดี โดยวันหนึ่งมีนักโทษชายคนหนึ่งใช้มีดจะทำร้ายผู้คุม เสือใบเห็นจึงเข้าไปช่วยเหลือ เลยได้ลดโทษออกมาจากคุก แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง อดีตเสือใบกล่าว พร้อมให้ข้อคิดถึงเยาวชนรุ่นหลังว่า อยากให้ลูกหลานที่เกเร รู้ว่าการเป็นโจร เป็นเสือมันไม่ดี เพราะต้องอยู่แบบหลบซ่อนตัวตลอดเวลา และทรัพย์สินที่ปล้นมาก็อยู่ได้ไม่นาน จึงอยากให้ทุกคนตั้งใจทำงาน ขยันหมั่นเพียรเข้าไว้ อยากได้อะไรก็ค่อยเก็บหอมรอมริบเอา เดี๋ยววันหนึ่งเราจะได้สิ่งที่เราต้องการเอง เสือใบเสียชีวิตเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2558 เวลา 11 นาฬิกา ด้วยอายุ 94 ปี เสือมเหสวน เสือมเหสวนมีชื่อจริงว่า นายสวน เพรีวงศ์ เป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นจอมโจรชื่อดังในแถบภาคกลาง หลังยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ร่วมสมัยกับเสือดำ เสือฝ้าย และเสือใบ โดยเสือมเหสวนแต่เดิมเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่ถูกอำนาจรัฐรังแกและถูกใส่ความว่าฆ่าพ่อตัวเอง จึงจับปืนขึ้นและต่อสู้และกลายเป็นจอมโจรชื่อดังในที่สุด โดยได้ชื่อว่า มเหสวน จากการแขวนพระเครื่องมเหสวนไว้ที่คอซึ่งได้ชื่อว่าช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยและเมื่อเวลาออกปล้นจะปล้นด้วยความโหดเหี้ยมจนได้รับฉายาว่าจอมโจรมเหสวน เคยโดนตำรวจยิงที่ลำตัวและศีรษะหลายนัดแต่ไม่เข้า เสือมเหสวนถูกปราบโดยขุนพันธรักษ์ราชเดชซึ่งขุนพันเป็นผู้เกลี้ยกล่อมให้เสือมเหสวนมอบตัว หลังจากได้รับโทษในเรือนจำแล้วเสือมเหสวนก็ได้บวชเป็นพระและบวชเป็นพราหมณ์มาจนถึงปัจจุบัน แม้มีอายุกว่า 90 แล้วแต่เสือมเหสวนก็ยังมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่และเป็นที่เล่าลือว่าเป็นบุคคลจอมขมังเวทมีชาวบ้านและผู้ที่เชื่อถือแวะเวียนมาพบปะพูดคุยอยู่เสมอๆโดยล่าสุดเมื่อเดือนเมษายน พ.ศ. 2550 เป็นผู้ทำพิธีปลุกเสกจตุคามรามเทพรุ่นเซ็นเสือมเหสวนของวัดแสวงหาจังหวัดอ่างทองด้วย เรื่องราวของเสือมเหสวนเคยถูกสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้ว2 ครั้ง โดยครั้งแรกผู้ที่รับบทเสือมเหสวนคนแรกคือมิตรชัยบัญชา และเสือมเหสวนคนที่สองคือสมบัติเมธานี ประวัติเสือมเหสวนอีกทางเล่าว่า มเหสวนหรือสวนเพรีวงศ์เกิดที่เขตติดต่อระหว่างจังหวัดอ่างทองและสุพรรณบุรีในตำบลศรีบัวทองอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง ก่อนจะเป็นเสือก็เป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง ตอนอายุ 20 ปีก็โดนไปเกณฑ์ทหารหลังจากกลับจากปลดประจำการก็ได้กลับบ้าน แต่วันนั้นเองพ่อของนายสวนได้ถูกยิงต่อหน้าต่อตาโดยคู่อริที่หมายตำแหน่งกำนันด้วยความคับแค้นใจจึงรวบรวมพรรคพวกที่เคยเป็นทหารด้วยกันเข้ากลุ่มกับเสือฝ้ายที่จังหวัดอ่างทองสมัยนั้นมีการกดขี่ข่มเหงกันมากคนรวยข่มเหงคนจนขณะที่รัฐบาลก็เข้าพื้นที่ไม่ทั่วถึงและทางการหลายคนก็เป็นคนไม่ดีซะมาก ซุ้มโจรของเสือฝ้ายนั้นได้ปล้นคนรวยมาเพื่อช่วยเหลือคนจนเสือมเหสวนก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีป้องกันคนไม่ดีออกจากหมู่บ้านต่างๆ ครั้งมีพรรคพวกและวิชาพอตัวแล้ว มเหสวนจึงได้กลับไปแก้แค้นให้กับพ่อ ซึ่งคนที่ฆ่าพ่อก็ได้ตั้งตนเป็นกำนันรังแกชาวบ้านโดยมีชื่อว่ากำนันพันแสง มเหสวนกล่าวว่าตอนนั้นเข้ากันได้ประมาณ10 คน รุมยิงกำนันที่อยู่บนบ้านซึ่งใช้เวลานานในการยิงกัน กำนันแกเหนียวมากกว่ากำนันจะตายก็เกือบชั่วโมง นานวันเข้าพรรคพวกของมเหสวนเริ่มมากขึ้นประกอบกับมีวิชาอาคมที่ขลังขึ้นจากที่ได้เรียนวิชามาหลายสำนัก โดยอาจารย์หลักที่มเหสวนนับถือมากคือหลวงพ่อหล่ำวัดวังจิกจังหวัดสุพรรณบุรี ด้วยเหตุนี้เองเสือมเหสวนจึงได้ตั้งซุ้มโจรของตัวเองโดยมีลูกน้องอยู่ 40-50 คน โดยปล้นไปทั่วในเขตภาคกลางและหลายๆภาคที่ใกล้เคียงโดยเฉพาะอ่างทองสุพรรณชัยนาทกาญจนบุรีและสิงห์บุรี ทำให้ชื่อเสียงของมเหสวนโด่งดังมากและเป็นที่นับถือของชาวบ้านมากในหลายๆพื้นที่ เนื่องจากเป็นโจรคุณธรรมช่วยเหลือคนจนและคนที่ถูกรังแก ปู่มเหสวนกล่าวว่าจะปล้นประมาณเดือนละ 4-5 ครั้ง และจะปล้นในเวลากลางวันพอชื่อของท่านดังมากขึ้นทางการจึงส่งตำรวจมาจับแต่ก็ไม่สามารถจับได้ ปู่มเหสวนกล่าวว่า เมื่อก่อนวิชาแก่กล้าลูกปืนไม่ได้กินหรอกเมื่อถามถึงขุนพันแล้วปู่มเหสวนกล่าวว่าเมื่อก่อนเคยโดนขุนพันไล่ล่าที่จังหวัดชัยนาทแต่ก็หลบหนีได้ตลอดไม่เคยปะทะกันตรงๆด้วยความมีวิชามากขึ้นได้ชื่อว่าจอมโจร5 ตำรา ทางการทำอย่างไรก็ไม่สามารถเข้าจับกุมได้จึงได้จับแม่มเหสวนเป็นตัวประกันโดยประกาศว่าหากไม่ยอมมอบตัวแล้วจะฆ่าแม่ตนเสีย ด้วยความรักแม่และห่วงใยจึงยอมมอบตัว มเหสวนติดคุกได้4 ปีแต่ด้วยความเป็นเสือที่ดีมีคุณธรรมจึงไม่มีใครมาฟ้องร้องทางการจึงต้องปล่อยตัวมา และท่านได้ไปหาหลวงพ่อหล่ำวัดวังจิกเพื่อกราบอาจารย์ หลวงพ่อหล่ำจึงให้บวช4 พรรษา สมัยบวชนั้นมเหสวนได้จำวัดอยู่หลายวัดตามจังหวัดสุพรรณบุรีอ่างทองสิงห์บุรีและชัยนาทเนื่องจากมีพวกตามมารบกวนอยู่เนืองๆ ครั้นสึกออกมาแล้วจึงกลับมาประกอบอาชีพทำนาทำสวนจนถึงทุกวันนี้ แต่ก็ยังมีคนไปหาเพื่อเคารพท่านเป็นประจำ ปัจจุบันนี้ปู่มเหสวนใช้ชีวิตอย่างสงบ โดยพักอยู่ที่หมู่บ้านไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท กับลูกสาวและลูกชาย โดยมีหลาน4 คน ประกอบอาชีพเกษตรกร เลี้ยงวัว และมีรถรับส่งนักเรียน เข้ามาถึงยุคจตุคาม พระครูประพัฒน์ธรรมานุกูล หรือพระเสมอ พระผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ได้ไปเชิญเสือมเหสวน มาปลุกเสกจตุคาม จนเป็นที่โด่งดังไปทั่ว จตุคามรุ่นแรกในชีวิตเสือมเหสวนนั้น คือรุ่นยันลายเซ็นปู่มเหสวน มีจำนวน 5,000 องค์ และตอนนี้ก็ได้จัดสร้างรุ่นที่2ไปแล้ว โดยปลุกเสกเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2550 เสือมเหสวนได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2557 เวลา 6:15 น.ด้วยอายุ 101 ปี เสือดำ ปัจจุบันหันหน้าสู่ร่มผ้าเหลือง บวชเป็นพระได้ฉายาว่า หลวงพ่อทวีศักดิ์ชุตินทโร ย้อนให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่เส้นทางสายโจร หลวงพ่อทวีศักดิ์หรืออดีตเสือดำ เล่าถึงทางโจรที่ทำให้พบเสือมเหสวนและเสือใบว่า ช่วงนั้นก็ออกปล้นเรื่อยมา จนมาพบกับเสือมเหสวนและเสือใบ ซึ่งหัวอกเดียวกัน ทั้งสองถูกโจรปล้นบ้านและต้องการแก้แค้น จึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไร ขณะนั้นสมุนก็ยังไม่มี จึงแยกทางกันไปสร้างชื่อเพื่อหาลูกน้อง จนมีลูกน้องติดตาม 50-60 คน จึงตั้งเป็นซุ้มเสือดำ เมื่อบ้านมีกฎบ้าน เมืองมีกฎเมือง ซุ้มโจรก็มีกฎของซุ้มโจร หลวงพ่อทวีศักดิ์บอกว่า ในการปล้นของเรามีกฎเหล็กว่าจะปล้นแบบผู้ดี คือจะออกปล้นช่วงต้นเดือนและปลายเดือน ก่อนเข้าปล้นจะประกาศแจ้งล่วงหน้าว่าจะปล้นที่ไหน วันและเวลาใด เพื่อให้เจ้าทรัพย์เตรียมตัวไว้ก่อน เมื่อถึงเวลาเราก็มาปล้น สมัยนั้นใช้ม้าเป็นพาหนะ มีปืนคู่กายคนละ2กระบอก และกระสอบใส่ทรัพย์สินคนละใบ ก่อนลงมือจะยิงปืนขึ้นฟ้า3นัด เป็นการให้สัญญาณเตือน ให้คนในหมู่บ้านรู้ว่ามาปล้นแล้วนะ จากนั้นจะนำกระสอบไปวางไว้ตามจุดต่างๆ เพื่อให้ชาวบ้านนำทรัพย์สินมาใส่เป็นการป้องกันเหตุนองเลือด เวลาทำงานหรือเลิกปล้น คือตั้งแต่แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าจนถึงแสงอาทิตย์ขึ้นเหนือขอบฟ้าอีกครั้ง เราก็จะเก็บกระสอบกลับออกไป กฎเหล็กสำคัญที่สุดของซุ้มเสือดำคือ ห้ามข่มขู่หรือทำร้ายเจ้าทรัพย์ นอกจากเจ้าทรัพย์จะฮึดสู้ทำร้ายเราก่อน นอกจากนั้นสมุนทุกคนต้องอยู่ในศีลธรรม ห้ามยุ่งเกี่ยวกับสาวในหมู่บ้าน ห้ามปล้นโรงสีข้าวเด็ดขาด เพราะจะทำให้เราไม่มีข้าวกิน ห้ามปล้นตลาดสด เพราะเป็นจุดรวมของเด็ก คนแก่และคนทั่วไป ถ้าพบลูกน้องคนใดทำผิดกฎ จะฆ่าทิ้งทันที เพราะถือว่าผิดสัจจะของกลุ่มโจร ส่วนทรัพย์สินที่ปล้นมาจะแบ่งเป็น5ส่วน คือ 1. ค่าอาหาร 2. ค่ากระสุนปืน 3. แบ่งไว้ช่วยเหลือคนจน 4. ช่วยเหลือโรงเรียน และ 5. ช่วยเหลือวัด พื้นที่ปล้นอยู่ใน3จังหวัด คือ อุทัยธานี สุพรรณบุรี และชัยนาท โดยจะแบ่งโซนกันระหว่างเสือใบและเสือมเหสวน ช่วงว่างจากการปล้นจะพาลูกน้องเข้าป่า ตัดต้นไม้ ไปสร้างบ้านให้คนจนฟรี เพื่อตอบแทนคุณ พร้อมทั้งมอบวัวที่เราปล้นมาให้อีกครอบครัวละ1คู่ อดีตเสือดำเล่าถึงเส้นทางสายโจรที่รุ่งโรจน์ของเขา และพฤติกรรมดูคล้ายกับโรบินฮูด เส้นทางสายโจรของเสือดำและเหล่าสมุน รุ่งโรจน์และโรยด้วยกลีบกุหลาบมาโดยตลอด จนกระทั่งการมาถึงของขุนพันธ์ เส้นทางสายโจรของพวกเขาก็เริ่มตีบตัน อดีตเสือดำเล่าถึงชีวิตในช่วงต่อมาว่า ช่วงปี 2495 ถึง 2499 ทางการเริ่มปราบปรามกลุ่มโจรอย่างหนัก เราสามเสือคือ เสือดำ เสือใบ เสือมเหสวน เป็นที่ต้องการตัวของทางการมาก มีค่าหัวคนละหลายหมื่นบาท การปล้นเริ่มมีอุปสรรค บางครั้งถึงขั้นต้องดวลปืนกับตำรวจ แต่เราก็อยู่รอดปลอดภัยมาตลอด เพราะมีวิชาอาคมที่เรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ จนมาวันหนึ่ง เรามีโอกาสได้ดวลปืนกับขุนพันธ์ที่ยกกำลังมาดักจับที่จังหวัดชัยนาท และวันนั้นก็ทำให้เรากลับใจ ครั้งนั้นต่างคนต่างมีวิชาอาคมทั้งคู่ ทำอะไรกันไม่ได้ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาขุนพันธ์ก็นำกำลังออกไล่ล่าดวลปืนกันอีกหลายครั้ง จนครั้งสุดท้ายขุนพันธ์ได้นัดคุยกันอย่างลูกผู้ชาย ว่าต่างคนต่างมีอาคมคงทำอะไรกันไม่ได้จึงขอให้เราเลิกเป็นเสือหยุดปล้นถ้าหยุดตำรวจจะยกเลิกการจับกุมทุกหมายจับ แต่ต้องกลับตัวเป็นคนดีและเริ่มต้นชีวิตใหม่ เสือดำกลับมานอนคิดอยู่3 วัน ปล้นมากว่า20 ปีก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมา จึงตัดสินใจหยุดเป็นโจร แบ่งเงินให้ลูกน้องแล้วก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินอย่างถูกกฎหมาย ซึ่งเสือดำก็ได้ออกบวชศึกษาธรรมะเพื่อหวังว่าบุญจากการบวชจะทดแทนสิ่งที่ได้ทำผิดไปได้บ้าง อดีตเสือดำกล่าว